ลูกๆอิจฉากัน แม่พยายามให้ความรักเท่ากัน แต่เหมือนเขาไม่เข้าใจ เขามีสิทธิ์ที่จะอิจฉากันน้องเป็นสัญชาตญาณสัตว์ทีนี้เวลาที่เราให้ความรักเท่าๆกัน เราก็ต้องดูเพราะว่าบางครั้งบางทีการแสดงออกของเรามันทำให้เขาตีความผิดได้ เช่นอย่างสมมุติว่าพี่เก่งในเรื่องนี้แล้วเราก็ไปบอกพี่ว่าให้ไปสอนน้องหรือบอกน้องว่าไปเรียนกับพี่เขาสิพี่เขาเก่งเรื่องนี้ นี่คือความรักที่เราให้ แต่ลูกอาจจะตีความได้ว่าเอะอะอะไรก็พี่ ในขณะเดียวกันน้องเนี่ยดูอ่อน แม่ก็บอกว่าไปดูน้องหน่อยสิไปดูน้องหน่อยสิแต่พี่เนี่ยอาจจะกำลัง อกหักอยู่ แม่ไม่เคยถามหนูเลยว่าหนูรู้สึกยังไงเอะอะอะไรก็น้องเอะอะไรก็น้องทั้งๆที่เราอะรักคนรักทั้งคู่แหละ แต่ลักษณะการสื่อสารของเรามันทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าเขาสู้อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้นั้นวันนี้เบื้องต้นถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะถ้าเกิดเขาทะเลาะกันไม่ถูกกันเนี่ย เราก็เอาเรื่องที่ดี เช่น ก็คิดยังไงกับพี่ขอลูกในฝั่งดีเขามีข้อดีไหม แล้วเขาพูดถึงข้อดีของขอก็เอาข้อดีเนี่ยไปบอกขอว่าเนี่ยน้องเขาพูดถึงเราแบบนี้นะเนี่ยเราเอาข่าวดีไปบอกซึ่งกันและกันนะคะ หรือให้เขาได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วเราเวลาที่เราให้เราก็ให้เหมือนกัน เราจะไม่บอกว่าต้องไปเหมือนคนไหน ต้องไปเหมือนคนไหน ทุกคนต้องได้รับการดูแล เช่น ในเรื่องของจิตใจ ถูกให้เกียรติ ถูกชื่นชมเหมือนกัน ถูกดูแล ถูกห่วงใยเหมือนกัน เพราะพ่อแม่บางคนชอบดูแลเฉพาะลูกที่อ่อน จนลืมไปว่าลูกที่แข็งแรงเขาก็มีหัวใจนั้นตรงนี้แหละค่ะที่พ่อแม่จะต้องสื่อสารความรักออกไปให้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ